ขอพนมยกยอกราบไหว้ ด้วยใจ จงฮักภักดี ขอ ถวายแห่งองค์จักรีแด่พระผู้มีบาทเจ้า
ในนามของอุทยานหลวงราชพฤกษ์สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน ขอนำผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานเทศกาลชมสวน ซึ่งงานนี้นะคะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นก็คือในปีหน้านั่นเองนะคะสำหรับการจัดงานเทศกาลชมสวนนะคะ Flora Festival สองพันสิบสี่ นั้นนะคะ เราจะจัดขึ้นภายใต้แนวคิดความหลากหลายพันไม้และวัฒนธรรมประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ตลอดการจัดงานทั้ง สาม เดือน ผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้ชมความงดงามของพันไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์ รวมไปถึงการจัดกิจกรรมเด่นหลากหลายกิจกรรมเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั่นก็คือการจัดนิทรรศการเทิดไท้องค์ราชันกับการทรงงานในประเทศอาเซียนนั่นเองนะคะ
กระหม่อมนายอำพลกิตเตรียมพล ประธานสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์กรมหาชน ในนามของคณะกรรมการจัดงานแขกผู้ที่มีเกียรติและผู้ร่วมงานทุกท่าน ขอขอบพระทัยฝ่าบาทเป็นอย่างสูง ที่มีพระเมตตาเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดในเทศกาลชมสวนในวันนี้ โดยในระยะเวลา เก้าสิบ วัน ที่จะมีการจัดการแสดงกิจกรรมที่สำคัญอันจะประกอบด้วยกิจกรรมการเผยแพร่พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและนิทรรศการเทิดไท้องค์ราชัน กับการทรงงานในประเทศอาเซียน การประดับตกแต่งสวนภูมิทัศน์ด้วยดอกไม้ไม้ประดับพันไม้นานาชนิดจากโครงการหลวงและกิจกรรมด้านศิลปะวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้าน รวมทั้งกิจการส่งเสริมการท่องเที่ยวอื่นๆตามเทศกาล บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระหม่อมขอทูลเชิญฝ่าพระบาท ประกอบพิธีเปิดเทศกาลชมสวนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นสิริมงคล ต่ออุทยานหลวงราชพฤกษ์และผู้เข้าร่วมงานต่อไปแล้วแต่จะโปรด
ขอเชิญทุกท่านเป็นส่วนหนึ่งร่วมแสดงความชื่นชมยินดีในพิธีเปิดเทศกาลชมสวน Flora Festival สองพันสิบสี่ ภายใต้แนวคิดความหลากหลายพันไม้และวัฒนธรรมประเทศเพื่อนบ้าน Diversity of Flora and Neighboring Countries Culture ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกันณบัดนี้ สาม สอง หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือค่ะให้กับเทศกาลชมสวน Flora Festival สองพันสิบสี่ นะคะ หรือ Flora Festival สองพันสิบสี่ เราเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้ค่ะ และงานของเราจะจัดต่อเนื่องตลอดทั้ง เก้าสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในปีหน้านะคะ